อีกหนึ่งบุคคลวงการบันเทิงนะฮะที่มีทั้งเพลงแล้วก็งานการแสดงที่ดีมากๆเลยคุณญารินดาบุนนาค
อืม
หลังจากที่เธอเนี่ยประกาศว่าไปอยู่ต่างประเทศนะแล้วก็เหมือนกับลาวงการไปสักระยะหนึ่งเราไปเจอเธอพี่
ไปเจอมาหลายคนแฟนคลับพี่เหมือนกันนี่แหละถามเลยว่าเพลงก็เพราะผลงานดีมากไม่หวนคิดจะกลับมาร้องเพลงอีกเหรอคะและเป็นตำนานคนหนึ่งที่ใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยบอกเลยว่าหลังจากสัมภาษณ์เธอแล้วพี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ประทับใจอย่างไรถามเลยกลับมาไหมคะเชิญค่ะ
ถามคุณแม่ลูกสองคนนี้ครับ
งานเพลงคิดถึงแต่ว่าคงกลับไปร้องไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าพอมีครอบครัวแล้วด้วย schedule ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาแบบนั่งเขียนเพลงไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ได้คือไม่ไม่ไม่อยากจะทำอะไรอย่างนั้นแล้วเอ่อเรื่องเรื่องร้องเพลงคงจะไม่ในเร็ว ๆ นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องการแสดงเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้ว ก็คิดว่าคงจะลูกเริ่มโตก็คงจะกลับมารับงานมากขึ้น ไม่เสียดายเพราะว่าพวกชื่อเสียงอะไรอย่างงี้มันอะไรที่มันแบบไม่จีรังอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะมันไม่ใช่อะไรที่มานิยามเราแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ให้ความสุขกับเราอยู่แล้วเขาก็มีความเป็นเราค่อนข้างจะเยอะในแง่ของมุมมองความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างลูกคนเล็กเนี่ยก็ชอบอินกับพวกแบบชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆ ชอบดนตรีมากๆอะไรเงี้ยลูกคนโตก็ชอบดีไซน์ชอบออกแบบชอบประดิษฐ์ เป็นนักประดิษฐ์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็เห็นตัวเองในในเขาเหมือนกัน คือมันไม่เหมือนกันนะคะคือเวลาที่เราแสดงเนี่ยเรามี schedule ที่แน่นอนออกครอบครัวที่หนึ่งอยู่แล้ว
ครอบครัวที่หนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ชอบแหละแล้วก็คิดถึงการร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้ก็ครอบครัวที่หนึ่ง
อืม
พี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับย้อนกลับไป สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อยู่ไหนคะตอนนั้น
พี่พี่จำปีได้เลยเหรอฮะ
ใช่พี่
สี่สองนี่ผมยังอยู่มัธยมประถมอยู่เลย
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พี่ฝึกงานกับบริษัทหนึ่งที่รองรับคอนเสิร์ตที่ขอนแก่น
อ่า โอ้
คนที่พี่ต้อนรับนะก็จะมีแคทอิงลิชพี่มอสนิโคลแล้วก็ญารินดา
โหพี่ ปังๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ผมบ๊อบสีแดงนั่งข้างๆเป็นคนไปรับสนามบินเปิดประตูรถตู้ให้นะ
เหรอ
เออแล้วก็
แสดงว่านี่เป็นเหตุการณ์ประทับใจคือฝังอยู่ในใจเลย
ก็นั่งหน้านั่งหน้าคนขับแล้วมองตลอดเลยแล้วก็มองผ่านกระจก
เออเออเออ
ฉันจะทำผมสีแดงปรากฏว่าลองทำแล้ว
เป็นไงฮะ
ดำดีกว่า <laughs> ก็คิดถึงเสมอนะคะ
<laughs> และยังสวยเหมือนเดิมเป๊ะ
ใช่
มากๆคุณญารินดาทั้งสวยทั้งเท่เลยอะ
อืม ใช่ครับ
เนาะเราก็อยากอยากให้เธอมีผลงานแต่เข้าใจครอบครัวต้องมาก่อน
อืม เอาอย่างเข้าใจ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 อืม
นะครับ